สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาสวัสดีทักทายเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า ก่อนอื่นก็สิให้เบิ่งนี่จ้ะ ไหลเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า อันนี้ไหลนี่เฮ็ดเฮ็ดประโยชน์ได้หลายอย่างเลยจ้ะพี่น้องนะคะ ทอสาดทอเสื่อนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วก็เฮ็ดกระติบข้าวแล้วก็เฮ็ดกระเป๋าได้เนาะจ้ะทุกคน อันนี้ก็เป็นข้างบ้านของพี่หนูเองเด้อจ้ะ นี่กลางบ้าน แล้วก็จะมีแท็งน้ำนี่จ้ะ เพราะว่า เวลาใช้น้ำบนบ้าน ข้างบนน้ำมันไหลบ่แรงเนาะจ้ะเนาะ เครื่องทำน้ำอุ่นมันก็ทำงานบ่ปกติเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยได้ซื้อไดร์มาติดจ้ะ นี่จ้ะนะคะ ถังน้ำ อันสิมาให้เบิ่งหยังว่าติ ที่มาคุยๆนี่ <laughs> นี่เด้อจ้ะทุกคน นี่จ้ะ เดี๋ยวเบิ่งจ้ะ แห้งแล้งมากจ้ะปีนี้จ้ะ ในรอบหลายๆปีเลยจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ ในรอบยี่สิบสามสิบปีจ้ะจะแล้งแบบนี้จ้ะ น้ำทุกบ่อแห้งขอดเด้อจ้ะทุกคนนะคะ แห้งขอดเหลือน้อยๆหนึ่งจ้ะเขาเจ้ากินปลาจนสิหมดแล้วจ้ะพี่น้องนะ ไอ้บัดนี้ฝนก็บ่ตกจักเที่ยตกมาแล้วก็แห้งตกมาแล้วก็แห้งจ้ะทุกคนจ๋าข้าวแห้งตายเนาะจ้ะเนาะทุกคน แล้วก็หญ้าให้งัวก็หายากจ้ะทุกคนจ๋านะคะ นี่นี่ก็เป็นหลังบ้านข้างบ้านเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าจ้ะ เป็นสระว่ายน้ำร้างจ้ะทุกคนนะคะ สายไฟก็ระยงระเยงเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะทุกคนนี่เรามารอลุ้นกันว่า ฝนจะมาหรือบ่มาเนาะจ้ะพี่น้อง รอลุ้นคอยจ้ะทุกคนจ้ะสงสารข้าวเนาะจ้ะเนาะ ข้าวแดงปานเขาฉีดยานะพี่น้องมันแห้งแล้งหลายจ้ะปีนี้ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งดอกจ้ะคาแต่ยาก เกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋านะคะ อันนี้ก็เพื่อนบ้านฝากฝากรั้วเขาเจ้าก็เอาแพะมาเลี้ยงเด้อจ้ะทุกคนจ๋าเนี่ย เสียงก๊องแก๊งก๊องแก๊งนั่นเป็นเสียงแพะเด้อจ้ะเสียงน้องแพะนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าฝนสิตกรึบ่ตกเนาะจ้ะเนาะ ถ้าฝนบ่ตกก็สิจบคลิปแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าฝนตกก็สิรอลุ้นแล้วก็สิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าฝนตกแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันแห้งแล้งเหลือเกินจ้ะพี่น้องจ๋าแห้งแล้งคักหลายจ้ะ ปีนี้แห้งแล้งมากๆเลยจ้ะทุกคนนะคะ น้ำทุกบ่อแห้งขอด เหลือน้อยๆแทบแทบทุกบ่อเลยจ้ะทุกคนนะคะ แถวบ้านน้ำประปาจนบ่ไหลแล้วจ้ะ ไหลเป็นเวลาเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า เพราะว่า อ่า ทางผู้ใหญ่บ้านก็ต้องไปซื้อน้ำ จ้าง จ้างบ่แม่นไปซื้อดอกจ้ะ จ้างรถเทศบาลเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า แบบว่าก็เขาก็สิมีงบนั่นล่ะจ้ะ ก็ไปเอาน้ำมาใส่แท็งให้มื้อละห้าเที่ยวเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่เนาะจ้ะเนาะ น้ำก็ประมาณห้าพันลิตรนะจ้ะ ห้าเที่ยวจ้ะทุกคนจ๋า สองหมื่นห้าพันลิตรต่อมื้อเนาะจ้ะเนาะทุกคน หมู่บ้านใหญ่เนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ แล้วเรามาลุ้นกันว่าฝนสิตกรึบ่ตกจ้ะ นี่จ้ะ ลุ้นกันลุ้นกันจ้ะพี่น้องนะคะ ถ้าฝนบ่ตกก็จบกันแค่นี้นะ <laughs> จบคลิปแค่นี้นะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะถ้าฝนตกถ่ายต่อนะจ๊ะเนาะเว้าอีกรอบหนึ่งจ้ะ จ้ะไป ไปดูกันว่าฝนสิตกบ่จ้า